สะอาดตั้งแต่ขั้นตอนแรก ใช้ง่ายดูกระจ่างใสด้วยแล้วก็โกงอายุให้เราดูอ่อนเยาว์ด้วยครับ สวัสดีครับ ผมบอสครับ อยากรู้ไหมครับว่าวิธีที่บอสดูแลสุขภาพผิวตัวเองก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกัน ตัวสุดท้ายนะครับที่บอสจะใช้นี่เลยครับ Day Cream มีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกหรือเป็นตัวกันแดดกันทั้งฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า รังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะครับ ใช้ง่ายมากๆ ของเขาก็เปิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหัวปั๊ม ก็แค่ปั๊มลงไป เนื้อครีมเขาเนี่ยค่อนข้างจะ matte นิดนึงนะครับ แล้วก็บางเบา ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคนที่ไม่อยากเป็นสิวอุดตันแต่ครีมกันแดด ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยครับ เขายังช่วยปกป้องคอลลาเจนที่อยู่บนใบหน้าของเรา ไม่ให้มันเสื่อมสภาพให้ผิวดูฟูฟ่องแนะนำเลยตัวนี้ ครบสูตร เพียงเท่านี้ก็ทำให้บอสมั่นใจ และก็พร้อมที่จะออกไปลุยงานแล้วครับไปะ